สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง BananaDiy นะครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นของ Singer นะครับรุ่น SAW 995 นะครับเครื่องนี้ก็อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือเสียบไฟแล้วก็คือไม่มีไฟสถานะแสดงที่หน้าจอเลยนะครับมันก็ว่าไฟไม่เข้านะครับ ถ้าหากเปิดเครื่องไม่ติดแบบนี้นะครับก็จะมี2สาเหตุหลักก็คือบอร์ดพังไม่ก็สายไฟขาดนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คเครื่องซักผ้าที่เปิดไม่ติดแบบนี้นะครับก็แบบง่ายๆเลยนะครับผมก็จะใช้แค่มัลติมิเตอร์1ตัวนะครับ วิธีเปิดฝาปิดของฝั่งเมนบอร์ดนะครับฝั่งจอแสดงผลนะครับก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับข้างล่างแล้วก็สไลด์ตัวฝาปิดไปทางขวานะครับก็สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นตัวบอร์ดของเครื่องซักผ้าแล้วนะครับก็จะมีน็อต UE 8ตัวก็คลายออกได้เลยนะครับ ส่วนฝาข้างหลังนะครับก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับก็คลายออกแล้วก็หาอะไรมางัดออกได้เลยนะครับ ขั้นแรกผมก็จะมาเช็คข้างหลังก่อนนะครับก็คือจะมาเช็คพวกสายไฟพวกฟิวส์แล้วก็สวิตช์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับการเช็คฟิวส์ก็ง่ายๆเลยนะครับก็ดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับข้างในฟิวส์ก็จะมีขดลวดอยู่นะครับถ้าหากมันไม่ขาดเนี่ยก็แปลว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าหากไม่แน่ใจว่ามันขาดไหมนะครับก็เอามัลติมิเตอร์เนี่ยมาวัดความต่อเนื่องได้เลยนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ขาดยังใช้งานได้อยู่นะครับ ต่อไปก็จะมาเช็คสวิตช์ตัวฝาปิดนะครับ ถ้าหากเราเปิดฝาแบบนี้ก็จะไม่มีความต่อเนื่องก็คือตัวหน้าสัมผัสมันจะไม่ถึงกันนะครับ แต่ถ้าหากเราปิดฝาเมื่อไหร่นะครับ ถ้าหากเราเอามัลติมิเตอร์มาวัดเครื่องก็จะร้อนแบบนี้นะครับคือจะมีความต่อเนื่องกันนะครับก็คือตัวหน้า contact เนี่ยมันจะถึงกันทำให้ไฟมันวิ่งได้นะครับแต่ถ้าหาก วัดแล้วไม่มีความต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนเนี่ยก็แปลว่าหน้าสัมผัสหรือว่าสวิตช์ของเราเนี่ยมีปัญหานะครับบางทีก็จะเป็นคราบสกปรกที่หน้า contact นะครับก็ให้เราเอาตัวกระดาษทรายเนี่ยมาขัดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาเช็คดูอีกทีนะครับว่ามันมีความต่อเนื่องกันไหมนะครับแต่เครื่องนี้ก็คือยังปกติอยู่นะครับ ต่อไปผมก็จะมาเช็คสายไฟดูนะครับว่าจะมีสายไฟขาดกลางทางหรือเปล่านะครับบางทีหนูจะไปกัดสายก็เป็นไปได้นะครับก็เช็คจากข้างหลังไปที่ข้างหน้าไปที่เมนบอร์ดนะครับ ถ้าหากเราไม่รู้นะครับว่าสายไหนที่มาจากข้างหลังนะครับก็ ใช้วิธีการเดานะครับก็คือจิ้มทีละสายนะครับว่า จิ้มสายไหนมันร้องก็แปลว่าปลั๊กนั้นก็คือเป็นปลั๊กสายเมนที่มาจากข้างหลังนะครับ อันนี้ผมก็เจอแล้วนะครับ พอเจอหนึ่งเส้นแล้วนะครับก็มาวัดอีกเส้นหนึ่งนะครับข้างหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันแต่ก็มันเป็นสายเดียวกันนะครับก็วัดดูนะครับถ้ามีความต่อเนื่องเครื่องร้องแบบนี้ก็แปลว่าสายไฟเนี่ยมันยังไม่ขาดทั้งสองเส้นเลยนะครับ และเพื่อความแน่ใจนะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กของเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็มาเช็คสายไฟ2เส้นนี้ดูนะครับ ว่ามีไฟ 200 โวลต์มาหรือเปล่านะครับ เครื่องนี้ก็มาปกติก็ฟันธงได้เลยนะครับ ว่าเครื่องนี้ก็คือบอร์ดเสียจ้า อันนี้ผมก็ได้ทำการซื้อบอร์ดใหม่มาแล้วครับ ก็จะเป็นบอร์ดแท้ของศูนย์เลยนะครับ ก็จะเหมือนเป๊ะเลยนะครับ ใครที่จะเปลี่ยนบอร์ดก็แนะนำว่าให้เป็นของแท้ดีกว่านะครับ เพราะว่าของแท้เนี่ยมันจะมีเรซินทับ แล้วก็การปิด บอร์ดเนี่ยมันจะมิดชิดไม่ให้น้ำหรือว่าความชื้นมันเข้าได้นะครับ ผมก็ได้ทำการประกอบตัวบอร์ดใหม่เข้ากับเครื่องซักผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดเครื่องดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ พอกดที่สวิตช์ ก็จะมีไฟสถานะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ มีไฟสถานะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะซักผ้าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวิเคราะห์หรือว่าแนวทางการซ่อมแบบง่ายๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ใช้เครื่องซักผ้ายี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ และก็มีอาการเปิดไม่ติดเหมือนกันเนี่ยก็ดูวิธีนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมคนไหน มีข้อสงสัยหรือว่าติชมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าหาก ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ